ท่านสาธุชน กำลังเปิดคลื่นเสียงรับฟัง เสียงจากสถานีวิทยุ วัฒนธรรมและการท่องเที่ยว หนึ่งร้อยเอ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ วันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แรม สิบห้า ค่ำ เดือนสอง วันพระวันธรรมสวนะ เบื้องต้น เสนอพุทธภาษิต บทว่า สุขกามานิ ภูตานิ โย ตันเดนะ นะหิงสติ อัตโน สุกเมสาโน เปจะโสลปเตสุขัง แปลเป็นภาษาไทยมีความหมายว่า สัตว์ทั้งหลาย ย่อมต้องการความสุข ผู้ใดแสวงหาความสุขเพื่อตน ไม่เบียดเบียนเขาด้วยอาชญา ผู้นั้นละไปแล้ว ย่อมได้สุข คำว่าสุข หมายเอาสภาพที่นำความสบายมาให้ทั้งกาย และทางใจ ซึ่งเป็นสิ่งที่สัตว์โลก ทุกทั่วตัวตนปรารถนายิ่งนัก ต้องการสร้างความสุขให้เกิดขึ้นแก่ตน ต่างคนต่างก็ดิ้นรนเพื่อให้ได้มาซึ่งความสุข เพื่อให้ตนได้รับความสุขกายสบายใจ แม้ว่าบางครั้ง ก็แสวงหาความสุขโดยผิดทางบ้างถูกทางบ้าง พระพุทธศาสนา ได้แสดงหลักของการแสวงหาความสุขไว้สี่ประการ คือ หนึ่ง สุขเกิดจากการมีทรัพย์ สอง สุขเกิดจากการใช้จ่ายหรือบริโภคทรัพย์ สาม สุขเกิดจากการไม่ต้องเป็นหนี้ และ สี่ สุขเกิดจากการประกอบการงานที่ปราศจากโทษ หรือมีอาชีพที่สุจริต ฉะนั้นความสุข ย่อมเกิดขึ้นกับผู้ที่ปฏิบัติถูกต้อง คนอื่นสัตว์อื่นรักสุขเกลียดทุกข์ฉันใด เราท่านทั้งหลายก็รักสุขเกลียดทุกข์ฉันนั้น จึงไม่ควรเบียดเบียนกัน ไม่ทำให้ผู้อื่นสัตว์อื่นเดือดร้อน ผู้ที่แสวงหาความสุขโดยชอบธรรม ก็ย่อมได้รับความสุขทั้งในโลกนี้และโลกหน้า เจริญสุขเจริญพรญาติโยมสาธุชนคนฟังทั้งหลาย วันนี้วันศุกร์ครับ เริ่มต้นโดย พุทธภาษิตเกี่ยวกับความสุข <laughs> แต่ความจริงคนเรานั้น มีสุขมีทุกข์ สลับสับเปลี่ยนกันไป ตาม เหตุปัจจัยหรือว่ากฎแห่งกรรม นะ ช่วงนี้นี่ข่าวหนึ่งดังมาก นะ ข่าว ที่เพลงของสดใสรุ่งโพธิ์ทองกัน ไม่ทราบท่านผู้ฟังได้ ได้เห็นข่าวบ้างไหม โอโลโอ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 ละโนเออเออน้องพร <laughs> อ่าคือคดีที่ว่า โอมฆ่า หนุ่มโรงงาน นะ แต่ว่าจริงๆแล้ว เรื่องราวมันก็ สลับซับซ้อน แต่ ตำรวจก็คลี่คลายได้มากแล้ว ผู้ร้ายที่ ก่อเหตุครั้งนี้ก็คือนายกิจ นายกิจนี่ ไปเป็นชู้กับ ผู้หญิงที่ ชื่อนั่นเองเดียวนะ นะน้องพร เป็นภรรยาของ ของคนชื่อไม่ อันนั้นก็ตามข่าวสั้น บ้านเมืองที่เราเห็นกัน ก็ต้องก็แสดงความเสียใจกับ ญาติพี่น้องของ คุณไม่นะที่ว่าเป็นผู้ชายที่ดีแต่ว่า ต้องมา จากไปโดย เหตุการณ์ร้ายๆแบบนี้ นะ เรื่องแบบนี้มันมีมาตั้งแต่อดีตมานานแล้วนะ ปัจจุบันเนี่ย ถ้ามันเกิดขึ้นก็เป็นข่าวดังมากกว่าแต่ก่อนแต่ก่อนกว่าเราจะได้รับทราบข่าวสารบ้านเมืองไม่ว่าจะเป็นข่าวดีหรือข่าวรุนแรงข่าวอาชญากรรมต่างๆนี่ อย่างน้อยก็สองสามวัน ที่หนังสือพิมพ์จะออก แต่เดี๋ยวนี้มันรวดเร็วใช่ไหม โทรศัพท์มือถือหรือว่าโทรทัศน์วิทยุ สามารถให้ท่านได้รับรู้อย่าง รวดเร็วก็เป็นอุทาหรณ์สอนใจ นอกจากเพลงของสดใสรุ่งโพธิ์ทองกลับมาดังอีกครั้งหนึ่ง เพลงรักน้องพร กับเพลงของมาริโอน่าก็ดังมาใน TikTok เหมือนกันเพลงนู้น ที่ว่ามีดาบสองเล่มให้เธอเลือก ใจนางโมราเลือกข้าผัวได้ยินเรื่องราวแล้วเศร้าใจ ไม่อยากให้เป็นเช่นนั้นเลย ไม่อยากให้เป็นเช่นนั้นเลย <laughs> ไม่อยากให้เป็นเช่นนางโมรา <laughs> เสียงแกแหลมๆนะมาริโอน่านะอ่าอันนี้เสียงอนุ เพื่อชีวิตแต่ว่า ในกล้องสดใสรุ่งโพธิ์ทองนี่ลูกทุ่ง คิดว่าแฟนรายการน่าจะก็กันอยู่เป็นประจำกล้องสดใส นะ นี่นี่คดีที่เกิดขึ้นนี่ <coughs> มันมีสิ่งหนึ่งที่ทำให้การคลี่คลาย ของตำรวจเป็นไปอย่างรวดเร็ว ก็คือ เนี่ยผู้ผู้ที่เกี่ยวข้องเรื่องนี้ผู้หญิงกันนะเขาเขา เขาใช้เครื่องประดับเจ็ดหนึ่งคือทองนะเป็น เป็นคล้ายๆว่ากำไลทองหรือว่าสร้อยข้อมือทองนะ ก็ไปเล่ตามไทม์ไลน์ตาม ภาพตามเฟซตามไลน์ที่เคยถ่ายรูปไปกับกับผู้ผู้ร้ายนะ ผู้ร้ายก็คือนายคิดช่างคิดนั่นที่เป็นช่างซ่อมรถนะ ก็เห็นเล็บดำๆของนายคิดจับมือของ ชาพรนี่ แล้วก็มีทองเช่นเนี้ย <laughs> น่าจะเป็นทองที่นายคิดเชื่อให้ แล้วก็ สืบสวนสอบสวนจน คลี่คลายคดี ในที่สุด <coughs> นะ จริงๆนะทองเนี่ยมันไม่ไม่ได้เลือกคนหรอกท่านก็ โยที่คนดีก็ได้คนไม่ดีก็ได้ คน คนจนก็ทองไปโยได้นะ จะว่าเขาไปไปลักมาหรือไปพบมา <laughs> หรือว่าเขาได้มาโดยความสุจริตอย่างเช่นว่ามีคนให้หรือมรดกตกทอด ทีนี้คนคนมีฐานะไม่ต้องแลกกันเขามีอยู่แล้ว แต่มันแปลกหล่ะนะ คนรวยคนมีฐานะเขามีฐานะเขาไม่ค่อย ใส่ทองไม่ค่อยนี่กัน ส่วนมากคนที่ใส่ทองเป็นไข่ท่านก็ <laughs> ท่านผู้ฟังใกล้ใส่ทองมั้งอยู่นี่ ท่านอยู่ในฐานะนี่ แต่คิดว่าน่าจะเป็นคนประเภท ไม่ถึงกับรวยมากนะแต่ก็ไม่ถึงกับว่า จน อาจจะกลางๆนะ แต่คนที่ใส่เขาก็คงอยากจะ หนึ่งอยากจะโชว์แล้วสองคือ เขาอาจจะเห็นว่ามันสวยเป็นเครื่องประดับใช่ไหม ใส่แล้วสบายใจหรือว่ามีใจใครจะว่าปลื้มบ้าง <laughs> แต่ว่าหลังๆนี่สังเกตว่าทอง ได้รับความนิยมน้อยลงไปจากเครื่องประดับชนิดอื่น แต่ก็ ยังเป็นสิ่งที่มีคุณค่า จากอดีตจนถึงปัจจุบันก็ยังมีราคาอยู่ นะอาจจะไปอยู่ในรูปของ เสื้อผ้าอาภรณ์หรือว่า เครื่องประดับชนิดอื่นๆมากมาย ที่มีส่วนประกอบของทองแล้วสิ่งนั้น มีคุณค่ามีราคาแพงขึ้น นะมีมานานแล้ว รูปร่างหรือว่ารูปพรรณต่างๆมันก็มีหลายๆนะ ไม่ว่าจะเป็นลาย ดอกไม้ ลายยานเท่าวัน หรือว่าลายรูปสัตว์ช้างม้า หรือว่าลายตะกร้อ <laughs> แล้วก็ ลายเทพพนมอะไรแบบนั้นลายหัวใจลายเกลียวคลื่น ปัจจุบันราคาทอง บาทถึงเท่าไรท่านคงน่าจะ สามหมื่นว่าเลยถึงสี่หมื่นแล้วไหมน่าจะสามหมื่นกว่าบาทนะ เนี่ยทอง ทองเปอร์เซ็นต์ที่ราคาสูงนะ ทีนี้ทองที่ว่าเขาขายครับมี เขาเรียกว่าเขาเรียกเป็นเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม เมื่อนำมาใช้แล้วนี่มันก็ถูกฝุ่นถูกเหงื่อ วิธีการทำความสะอาดเขาใช้น้ำยาอะไรไม่ทราบนะ แต่มีผู้รู้บางท่านแนะนำว่า เนี่ยน้ำยาที่เราล้างจานล้างแก้วนะ เอาไปล้างทองได้ ผสมน้ำอุ่นใจแปรงก้นหนุ่มเบาๆแปรงจากนั้นมาผ้าขนหนูมาเช็ดเองนะไม่ ไม่มันชื้น แต่ทองนอกจากว่า ทองที่เรารู้จักแล้วก็ยังมีทองทองขี้ทองคำข้าวนะราคาก็แตกต่างกันออกไปตาม ความนิยมชมชอบ ของคนเรา เนี่ย อ่ะวันก่อนได้ยินผู้ฟังท่านหนึ่งโทรเข้ามารายการบอกว่าเนี่ย นอนไม่หลับเลยไม่ทราบผลเพื่อช่วงนี้ <laughs> ถึงพอทวีก็ ก็ยอกไปว่าอ๋อธรรมดาคนสูงอายุ เรียกว่าแรงทุนก็คือคนคนแก่แต่ยิ่งแก่ไม่แก่สูงอายุหรือไม่แต่กว่าง เรื่องของการนอนไม่หลับนี่มันก็ มีเกิดขึ้นได้ทุกวัยแต่ว่าคนสูงอายุจะมีปัญหามากว่า คนในช่วงวัยอื่นๆนะการนอนนี่ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญต่อชีวิตคนเรานะ พระพุทธเจ้าก็ตรัสเอาไว้แล้วว่ามนุษย์เกิดมานี่ อิริยาบถใหญ่ สี่ประการคือยืน เดิน นั่งและนอน ส่วนอิริยาบถย่อย ไม่ว่าการจะ กระพริบตา เงียนหน้าเงียนหลังเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหยิบจับสิ่งของต่างๆแต่นั้นเป็นอิริยาบถย่อย แต่ว่าการนอนนี่ถือว่าเป็น เป็นอิริยาบถสำคัญในชีวิตของคนเรา ที่ต้องมีและก็ต้องบริหารให้ถูกต้อง ถ้าเกิดว่านอนไม่เต็มที่ก็มีปัญหาในการทำงานบ้าง หรือถ้าท่านต้องขับรถ หรือว่าเกี่ยวข้องกับ เครื่องยนต์จักรกลต่างๆ ท่านพักผ่อนไม่เต็มที่ก็เกิดอุบัติเหตุเกิดอันตรายได้โดยเฉพาะรถ อุบัติเหตุบนท้องถนน โดยมากแล้วประการแรกนี่เกิดจากความประมาทท่าน ความประมาท คน สถิติที่เกิดอุบัติเหตุนี่มาคือประมาท ยิงต้นไม้บายเรายิงประมาท เพราะฉะนั้น อัตราของการเกิดอุบัติเหตุท่านกว่า ต่างจังหวัดนี่ ไม่มากเท่ากับเมืองใหญ่ๆนะไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพหรือว่าเชียงใหม่ ชลบุรี นครราชสีมาหรือว่าโคราช เพชรบุรี นะ ภาคใต้เราก็ถือว่า ไม่เท่าไร น่าจะเป็นสงขลาไหมถ้าจำไม่ผิดนั่นแหละ เคยเคยเคยอ่านข่าว หรือว่าแถว แถวนครสุราษฎร์สงขลารถมาก็ก็เป็นไปก็เป็นไปตาม เหตุตามผลนะ ทีนี้บรรดาอุบัติเหตุ รถกระบะนี่เกิดอุบัติเหตุมาก็เพื่อน แล้วก็รถชนบุคคล ไม่ไม่ถึงว่ารถรถเก๋งรถอะไรแบบนี้รถยนต์สาธารณะ จากนั้นก็รถจักรยานยนต์หรือรถเครื่อง รถบรรทุกนี่ไม่เท่าไร รถบรรทุกมันวิ่งไม่เร็วใช่ไหม แต่ว่า รถกระบะนี่อุบัติเหตุมาก็เพื่อน เพราะขับเร็ว โดยเฉพาะ ถ้าภาคใต้เราก็รถรถวิ่ง วิ่งอาหารทะเลหรือว่ารถตรงผักผลไม้เลย เราจะพบเห็นว่าพลิกคว่ำอยู่กลางทางอยู่บ่อยๆนะ ส่วนถนนนี่ก็บอกเกิดอุบัติเหตุทันกวางจริงๆแล้ว ไอ้ที่ว่าน่าจะเกิดมันไม่เกิดหรอกเหตุไรเพราะว่าคนระวังบอกแล้ว ส่วนที่ <coughs> เกิดมาก็คือถนนทางตรง นะเฉลี่ยแล้วถ้าคิดเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ออกสิบว่าเปอร์เซ็นต์ถนนทางตรง ถนนทางโค้งก็ รองลงมานะที่ถนนทางโค้งมันมีสองประเภทละใช่ไหม เหมือนถ้าปัดลงไปตรังก็มันมีทางโค้งมากเหมือนกันนะ ที่เขาประพา เมื่อก่อนเนี่ยมาอยู่ภูเก็ตจำพรรษาที่ภูเก็ตเวลา เดินทางระหว่างภูเก็ตพัทลุงนี่จะไปทางโน้นเลยแต่ทางว่างทางทางคอหงอ่ะ ตรงนั้นจะมีทางโค้งมา รถเลี้ยวขึ้น เข้าลงเข้าแต่ว่าอุบัติเหตุมันเกิดหน่อย เพราะนายวัวระวังนี่ นะ เนี่ย เพราะฉะนั้น อุบัติเหตุหรือว่า ปัญหาชีวิตนี่เกิดจากความไม่ประมาทเหมือนที่พระพุทธเจ้า ตรัสเอาไว้เป๊ะเลย นะขับรถเร็ว ใจที่สองที่เกิดอุบัติเหตุคือมันคนรถจัดวิ่งตัดหน้า นี่ที่เคยเล่าแล้ววันก่อนท่านผู้ฟังไม่ดับจำได้ไหมเด็กปีที่แล้ว ที่ว่าแค่ไปบวชหนัก ที่ เที่ยวเที่ยวปันเตนะ ถึงว่า สุนัขหรือว่าหมานี่แหละ <laughs> จามที่ตัวจนจับกันข้างนู้นแล้ววิ่งมาตัดรถจนเป่งเองเองง่ายไปเลยจับทุนไปเลย ไม่จับว่า มันมันตายไหมนะ แต่เนี่ยมาตัดหน้า แต่ว่าจะลารีตอนเป็นฆราวาสนี่ก่อนบวชหลายปีแล้วตอนนั้นมาวัยรุ่นนั่นว่าง ขี่รถเครื่อง ฮอนด้าโซนิกสมัยนั้น <laughs> ขับมาก็ไม่เร็วหรอกประมาณ ไม่เกินแปดสิบ ก็มี หมาตัวนึงมันนอนอยู่กลางถนน ตอนเราขับไปเราก็เห็นว่ามันนอนอยู่ แต่เราไม่คิดว่ามันจะยกขึ้นเลนมา มามามาตัดหน้า ก็จนเปรี้ยเองเอง อาตมาก็ล้มคว่ำ ก็จอกว่าเขาตะลอกปอกเปิดได้รับอันตรายแต่ดีคอไม่ยัก <laughs> ดีที่ว่าใช้หมวกกันน็อกกัน เนี่ย คนรถ จัดตัดหน้าเกิดอุบัติเหตุ แล้วอย่างเนี้ยที่ว่าว่าสอดคล้องกับการพักผ่อนนี่การนอนหลับเป็น อันดับที่สามของอุบัติเหตุท่านว่าการที่นอนหลับไม่เพียงพอหรือว่าเราเรียกว่าหลับใน เนี่ยหลับในเกิดอุบัติเหตุ นะ แล้วก็สาเหตุเกิดจาก ยานพาหนะหรือรถของท่านนั้น ไม่ปกติ คือไม่ได้ดูแลไม่ได้บำรุง ถ้าเป็นรถเครื่องรถมอเตอร์ไซค์ก็บางที่ ยาง โซ่สตือ หรือว่า เครื่องยนต์กลไก เบรกได้ปะเนี่ยบางชนิดบางไอ้บาง บางส่วนของของยานพาหนะของท่าน บกพร่อง คือ แล้วไอ้เรื่องที่แปลกก็คือเมาแล้วครับนี่มัน มันไม่ได้เป็นอันดับหนึ่งของประเทศนะ มันจัดอยู่ในอันดับที่ห้า ของ ของสถิติที่เขารวบรวมไว้เนี่ย แต่อย่างไรก็ตามแต่ก็ควร ระมัดระวัง ในการเดินทาง เพราะฉะนั้นเกี่ยวกับการพักผ่อนส่วนหนึ่งเหมือนกัน ร่างกายเรานี่ต้องการความสมดุลในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นการรับประทานอาหาร การออกกำลังกาย เพราะทุกคนมีมีนาฬิกาชีวิต นาฬิกาชีวิตคือการ ดำเนินชีวิตให้มันเป็นปกตินั่นก็ นะ เพราะฉะนั้นแนวทางที่แพทย์เขาบอกไว้ว่าถ้าเราอยาก นอนหลับเป็นปกติหนึ่ง เบื้องต้นนี้ ห้องนอนเดี๋ยวก่อน ห้องนอนนี่ควรให้มันบรรยากาศน่านอน <laughs> ประการใดก็ต้องสะอาดใช่ไหม ที่นอน สบายนะ แล้วก็ไม่มีไม่มีแสงรบกวน ไม่มีแสงจากแต่ด้วยมาเวลานอน ก็ปิดไฟไปนะ ไม่มีใครเปิดไฟนอน ที่บอกว่ามีแสงรบกวนบางที่บ้านเรือนก็บางท่านอาจจะอยู่แค่ ร้านค้าโรงงานหรือว่าอยู่ในชุมชน แสงจาก ไฟกลางรุ่นหรือว่าร้านค้า บางร้านบางจุดสถานบันเทิงอะไรแบบนั้นที่เขาใช้ไฟกลางคืนมันจะส่องเข้ามาห้องนอนมันก็เป็นปัญหาเหมือนกัน การแนะนำให้ใจ ใจผ้าหรือที่ปิดตา เหมือนในหนังในละครที่เขาใช้อะไรเหมือน เหมือนแบทแมนนั่นนะ <laughs> แต่บ้านเราน่าจะไม่นิยมแต่ไม่ไม่ไม่เคยปัญหานี้ ทีนี้เรื่องของเสียง ไอ้นาฬิกาปลุกหรือนาฬิกาเล็กๆที่อยู่ในห้องบางทีมันก็รบกวนเหมือนกัน นาฬิกาที่มีเข็มมัน ถ้านาฬิกาดิจิตอลเป็นเป็นตัวเลขอาราบิกนั้นไม่ปลื้อมันไม่มีเสียง แต่ถ้าเป็นนาฬิกาเข็มแนะนำให้ซื้อแบบ แบบที่เข็มมันเดินต่อเนื่องกันแต่ <laughs> ราคาก็ ไม่ต่างกันแล้วนี่เมื่อก่อนในนาฬิกาแบบที่มันเดินต่อเนื่องมันเป็นว่านาฬิกาที่เดินติ๊ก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 นะ แต่เดี๋ยวนี้ราคามันก็ มันก็เท่าๆกันนะ แต่ว่าบางท่านอาจจะชอบแบบแบบแบบเดินแบบติ๊กติ๊กก็ได้นะ <laughs> ติ๊กตอกติ๊กตอกแต่ว่า บางคนก็ชอบแบบที่เดินแบบต่อเนื่อง เนี่ยเสียงนาฬิกาก็ทำให้ รบกวนนอนไม่หลับเหมือนกันบางทีเราก็ลืมคิดไปกันว่าไอ้สาเหตุไรนะ หรือถ้าว่าเสียงในทางที่ดีนะเปลี่ยน จากที่มันรบกวนกันเปลี่ยนเป็นเสียงดีๆอย่างเช่นว่าเนี่ย เปิดเพลงกว้าง แต่ว่าร้อยเจ็ดห้านี่เขาปิดตานี่เร็วแล้วนะ ไม่เหมือนตานี่อื่น กันว่า ที่แปดที่เก้านั่นเขาปิดตานี่แล้ว ถ้าไปเปลี่ยนมุ่นไปตานี่อื่นบางคน คุณป้าคุณตาคุณยาคุณยายบางทีพอมุ่นแล้ว มุ่นลบไม่โต้กัน <laughs> พอรุ่งเช้านี่ ที่ไว้ขึ้นรถจ้ามรอยที่ร้อยคนที่ไปกับลุงวี่คุณลุงทูนได้ไหมนี่อาจจะคลื่นไม่พบก็ได้ แต่ว่าการฟังวิทยุฟังเพลงเบาๆไม่ไม่ใช่ว่าเพลงรุนแรงนะ เพลงเบาๆนี่ เนี่ยทางแพทย์หรือว่านักวิทยาศาสตร์บอกแล้วคนที่ฟังเพลงของโมซาร์ท โมซาร์ทที่ว่า นัก ของของกวารังนะที่ว่าเขาเขาคิด เรื่องของความคลายเครียดนี่ดนตรีประเภทนั้นนี่ ดนตรีเบาๆ หรือฟังนิทานก็ได้มั้ง นิทานของอาจารย์ยอดนะฟังแต่ต้องเลือกเรื่องนะอาจารย์ยอดนี่แกทำไม่มาก พิมพ์ใน Google ใน YouTube นี่จะพบมาเลยนะไม่ว่าเรื่องอะไรอาจารย์ยอดเนี่ยก็ตามโดยเรื่องที่เราอยากฟัง โดยมักจะเป็นเรื่องของเกจิอาจารย์ เรื่องของพี่ เรื่องของสารานารูมีหมดเลย แต่ ก่อนนอนนี่ไม่ควรจะฟังเรื่องพี่เดี๋ยวคิดมากลัวนอนไม่หลับหลับ ฟุ้งซ่าน ฟังเรื่องเบาๆเรื่องบายๆเรื่องความรู้ได้ได้ อาจารย์ยอด แต่ถ้าใจดีวันนั้นแต่ฟังได้ดุลได้บุญด้วยแล้วก็ร่างกายได้พักผ่อนเลย เปิดฟังบทสวดมนต์ บทสวดมนต์มีมาก ใน YouTube บาง บาง ก็เรียกอะไรบาง ยูเซอร์นะที่เขาทำมันก็มีมีดนตรีประกอบด้วยฟังแล้วสบายใจอาจจะช่วยรับได้ หรืออุณหภูมิ นี่โจนี่ตำตาเขาแล้ว <laughs> บอกแล้วว่าไม่เท่าใดนี่ปักใต้นี่อากาศหนาวนี่ หรืออากาศเย็นๆนี่ไม่กี่วันนี่หมดแล้ว ตำตาร้อนแล้ว มีคนบ่นในความเหมือนคน เห็นที่ Facebook บอกว่าว้า ไอ้พอไฟดับนี่ร้อน อยู่ไม่ติดแล้ว <laughs> นี่แหละนั่นก่อน ขนาดเดือนกุมภาพันธ์นี่ อยู่ต้นปีนี่ พอไฟดับเปิดแอร์เปิดพัดลมไม่ได้มีคนบ่นทันทีเลย แล้วถ้ามีมีหน้ามีซ่าจะขนาดไหน <laughs> อุณหภูมิมีผลต่อการพักผ่อนนอนหลับ ทันทีว่า ได้อยู่บ้านแบบเรือนไทยนี่บายนะไม่ร้อน แต่ถ้าบ้าน ปูนบ้านทึบนี่อาจจะร้อน มีผลเหมือนกัน นะ หรือว่าฐานนอนของท่านนี่ คนที่เป็นโรคประจำตัวกรดไหลย้อนนี่ ก็ต้องนอนไอ้ต้องเป็นคนหัวสูงนั่นว่า <laughs> คำว่าคนหัวสูงนี่ไม่ใช่ว่าตาเยอะตาย่านนะ คนหัวสูงคือนอนนุ่นม่อน สูงสูง แม่กรดมันไหลย้อนขึ้นไปได้ อาตมาเคยเป็นหลายปีแล้วแต่ตอนนี้ไม่เป็นนานแล้ว เมื่อก่อนเคยเป็นกรดไหลย้อนโอ้ทรมาน เหมือน น้ำกรด น้ำกรดที่เขาเขาใช้ยางไหมไม่รู้น้ำกรดแบบไหนเลยอ่าคือน้ำกรดนี่ที่มันย่อยอาหารเลย ทีนี้มันก็ขึ้นมาถึงคอนี่อ๋อทำไมเจ็บคอ เจ็บมาก สาเหตุมันเกิดจากอะไร สาเหตุเกิดจากเนี่ยการพักผ่อนไม่เพียงพอ การรับประทานอาหารที่มากเกินไปความเครียด หรือว่าการนอนผิดรูปแบบนอนหัวต่ำ เนี่ยทำให้กรดมันหรือว่าบางคนนี่ ไอ้ ลิ้นที่คอห้อยนะไอ้ตัวปิดเปิดนะ <laughs> ไม่ทราบเขาเรียกอะไรภาษาหมอภาษาแพทย์ ที่คอห้อยนะ ที่มันปิดเปิดนะ มันทำมันผิดปกติ ทำให้กรดมันไหลมาได้แต่ปกติคนปกตินี่ มันจะปิดแม่กรดมันย้อนขึ้นมาได้แต่ถ้าผิดปกติมันย้อนขึ้นมาได้แล้วก็ไอ้กรดตัวนี้มาทำให้เกิดปวดเจ็บที่คอ แล้วก็ทรมาน เนี่ยเพราะฉะนั้นอ๋ออีกอย่างหนึ่ง ชอบรับประทานอาหารรสจัดนี่ก็มีผลเหมือนกัน เพราะฉะนั้นตานอนหรือว่า โรคประจำตัวเป็นสาเหตุที่นอนไม่หลับ นะ การหายใจก็มีผลเหมือนกัน หรือว่าอาหารการกิน มื้อสุดมื้อสุดท้ายหมายถึงแบบ <laughs> ไม่ใช่มื้อสุดท้ายในชีวิตนะมื้อสุดท้ายคือมื้อก่อนนอนนั่นก่อน นะ มื้อก่อนนอนนี่ไม่ควรจะรับประทานอาหารจนอิ่มเกินไป ภาษาไทยว่าอย่ากินจนกัดพุง <laughs> อย่ากินจนพุงปลี <laughs> อย่ากินจนพุงปลิ้น เรียกว่ากินเบาๆก่อนนอน ถ้าเป็นไปได้นะพักผลไม้ เคยต้องการรักษาหุ่นดีๆก็ เมื่อเมื่อก่อนนอนนี่อย่าไปกินมาก แล้วการนอนหลับสบาย ทำสมาธิมั้งแต่นอกจากว่าฟังบทสวดมนต์ฟังธรรมเลย ทำสมาธิ ก่อนนอน หรือก่อนหน้านี้ก็ออกกำลังกาย อาบน้ำให้เรียบร้อย เนี่ย พยายามอย่าเครียด ถ้าทำได้แบบนี้ชีวิตของเราก็ ถือว่า มีความสุขแล้ว สุขภาพ ดีแล้ว โดยเฉพาะช่วงกลางวันช่วงทำงานนี่ ถ้าว่าติดกาแฟหรือว่าดื่มกาแฟก็อย่าให้มากเกินไป อย่าให้ถึงสองแก้วสามแก้วใช่ไหม หรือว่าบางท่านนี่ เป็นงานประเภทที่สามารถพักผ่อนกลางวันได้ ก็อย่านอนให้นานเกินไป อย่าให้เกินหนึ่งชั่วโมงต่อวัน แล้วก็ถ้านอนกลางวันนี้ อย่านอนหลังจากบ่ายสาม นะ เนี่ย หรือ เครื่องดื่มประเภทกาเฟอีน ไม่ว่าจะเป็นกาแฟน้ำชา ไม่ว่าร้านพานอมหรือร้านนาทอนเลย นะอย่าอย่าเกินสองแก้ว <laughs> เครื่องดื่มชูกำลังน้ำอัดลมนี่ทำไม ให้ตื่นตัวเหมือนกันเนี่ยมันมีกาเฟอีนเหมือนกัน โกโก้ช็อกโกแลต หลีกเลี่ยงยาเสพติด ไม่ว่าจะเป็นบุหรี่กัญชายาบ้า <laughs> อย่าไปเสพอย่าไปสูดอย่าไปดูดอย่าไปดมอย่าไปกิน สิ่งเหล่านั้น จะทำให้เสียสุขภาพและนอนไม่หลับได้ แอลกอฮอล์ก็เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นเหล้าเบียร์ วิสกี้ไวน์ต่างๆงดได้งดเลิกได้เลิกกันก่อน นอกจากว่าดีต่อสุขภาพแล้วเป็นบุญกุศลเลย ที่ไม่ข้องแวไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด เนี่ย ชีวิตของเราก็ จะมีความสุขเพราะทุกคนเกิดมานี่ ต้องการความสุขเหมือนบทบท สุภาษิตตอนต้น การจะมีความสุขได้นี่เราต้องมี จิตใจดี มีศรัทธาที่ถูกต้องในคุณของพระรัตนตรัย มีเมตตามีคุณธรรม สั่งสมบุญกุศลไว้มากพอ ถ้ายังไม่ ถ้ายังมีความทุกข์นี่นี่แสดงว่า บุญของเราไม่พอที่ ต้องทำเพิ่ม ทีนี้การทำบุญเพิ่มนั้นไม่ไม่จำเป็นว่าต้อง ต้องจ่ายเงินอย่างเดียว ไม่ใช่ว่าต้องไปซื้อของ การทำบุญนี่ทำ คิดดีก็เป็นบุญแล้วท่านก็ เนี่ยท่านคิดดีท่านเจริญเมตตา หรือว่า ฟังธรรม นึกถึงคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็เป็นบุญแล้ว อย่างเช่นว่าเราคิดว่า มนุษย์เกิดมานี่ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย ชาปิทุกขาชราปิทุกขามรณะปิทุกขังนี่ โสกปริเทวะนี่ เวลาได้ยินปลาสวดหรือว่าเราสวดเนี่ยเหมือนวัดบ้านสวน ทุกวันปลาจะมีการสวดมนต์แปล สวดประจำเนี่ย ต้องเชิญชมญาติโยมที่มาวัดเวลาวันปลานี่หลายคน สวดได้โดยไม่ได้หนังสือเลย <laughs> พอสวดมาหลายปี เนี่ย สิ่งเหล่านี้ เมื่อมันโยนในจิตใจหรือความจำของเรา เราจะนำไปใช้ได้ เนี่ยเหมือนกับว่า คนที่มีฐานะมีเงินมีทองมีข้าวมีของมีอุปกรณ์ ก็ สะดวกเลย ในชีวิตของเราเหมือนกัน ถ้ามีธรรมะที่เป็นอุปกรณ์ หรือว่ามียา ในการบำบัดไข้รักษาโรค อยู่แก่มืออยู่แก่ตัว เวลาชีวิตมีปัญหาเริ่มมีความทุกข์เราก็แก้ไขได้ทัน เนี่ย ทุกอย่าง เป็นเหตุเป็นปัจจัยอยู่แล้วอย่างที่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ เอาสรุปอีกครั้งท่านผู้ฟัง <coughs> ในชีวิตของท่านนี้พยายาม อย่าก่อทุกข์ให้เกิดขึ้น <coughs> เพราะโดยปกติธรรมชาติของเราบอกแล้วว่ามันไม่ได้ต้องการมีความทุกข์ เพราะฉะนั้น อย่าหาเรื่องอย่าหาทุกข์ใส่ตนใส่ตัว แล้วก็อย่าสร้างทุกข์ให้ผู้อื่น นี่ประการที่หนึ่ง ประการที่สองนี่ท่านต้องรู้ แล้วก็ต้องเข้าใจว่าสิ่งไหน ที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรม หรือว่าสิ่งไหนถูกสิ่งไหนผิดอ่าเนี่ยพูดง่ายๆมันจะยกตัวอย่างข่าวคดีดังเด็กเดียวเด็กต้นรายการ ใช่ไหม ถ้าผิดศีลธรรม ผิดเป็นชู้หรือว่า ไปทำสิ่ง ไม่ถูกต้อง ตอนเด็กอาจจะสุกๆเล็กๆน้อยๆแต่ พอทุกข์เกิดไปหลังนี่ มันเป็นกรรมแล้วก็ทรมานไปทั้งชาติเลย จึงต้องแสวงหาความสุข ที่ถูกต้องชอบธรรม ทุกๆเรื่องเลย ถูกต้องชอบธรรมไม่ผิด เมื่อหลวงพ่อพุทธทาสบอกว่า ถ้าวันนี้ถูกต้อง ก็ไม่ต้องกลัววันพรุ่งนี้ ใช่ไหมถ้าเราทำวันนี้ดีถูกต้องแล้ว ต่อเช้าอะไรจะเกิดขึ้นเราไม่ต้องวิตกกังวลเพราะทำวันนี้ไว้ดีที่สุดแล้ว นี่ ประการที่สาม เมื่อเราทำความดีในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เราก็ไม่ประมาท ไม่ ไม่ไม่หลง คือไม่ลืมตัวว่าอ๋อ เรานี่เป็นคนดีเราเป็นคนเก่งเราเป็นคนรวยเราเป็นคนมีฐานะ เรานี่ปันปลิกอะ ไม่ไม่ไม่เสียหาย เราไม่ตกตีชัวเมน พระพุทธเจ้าบอกว่าอย่าอย่าคิดว่าจะเป็นแบบนั้นตลอดไปแต่มันไม่แน่ คือต้องมีสติตลอดเวลา เนี่ยสำคัญเห็นไหม และประการสุดท้าย เราไม่ได้ จบอยู่กับความพอใจแต่นั้น มันพระพุทธเจ้าให้ปลาทองอยู่เป็นประจำว่า บรรพชิตควรพิจารณาอยู่เรื่องนี้ว่า บัดนี้เรามีเพศต่างจากคฤหัสถ์แล้ว หรือว่าเรามีชีวิตอยู่ด้วยผู้อื่นหรือว่าความดี ที่เราจะต้องทำให้ยิ่งขึ้นไปกว่านี้ยังมีอยู่อีกไม่ใช่เพียงเท่านี้ นี่แหละท่านกวาง พระพุทธองค์ทรงให้ภิกษุนี่ท่องจำให้ขึ้นใจเลยนะว่าอย่าพ่อ อย่าพ่อแถวนี้ให้ทำความดียิ่งขึ้นไปจนนู้นแหละ เข้าสู่มรรคผลนิพพานเนี่ยอันนั้นจบเลย นะ เอาละวันนี้เวลาของรายการก็หมดลงแล้วก็ อนุโมทนากับการติดตามรับฟัง ขอให้ท่านทั้งหลายนี้ มีความสุขมีความเจริญคิดหวังสิ่งใด ที่เป็นไปโดยชอบประกอบไปธรรม ก็สิ่งเหล่านั้นจงประสำเร็จให้ท่านมีอายุวันนาสุขะพลา ปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติทุกประการ พบกันใหม่อีกครั้ง วันพระหน้า เจริญพร